อย่ารังเกียจรังงอนแล้วร่วมกันโหวตแม้แต่ก้าวไกลขณะนี้ผมอยากให้ตัดประเด็นเรื่อง 272แล้วอันเนี้ยมันจะจบเลยแย่งอำนาจกันแล้วก็โทษผมพูดแรงๆไปหน่อยโยนขี้ให้สว
ครับ มองท่าทีของก้าวไกลคิดว่ายังไง
คือใจผมเนี่ยนะผมคิดมาตั้งแต่นานแล้ว ว่าเวลาเลือกตั้งเสร็จเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ตัดปัญหาเรื่องสวโหวตนายกรัฐมนตรีตาม272ผมอยากให้คน500คนเนี่ย รวมหัวรวมตัวกัน โหวต ให้ใครเป็นรัฐบาลก็เป็นไป แม้จะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่ ก็ตาม
โหวตให้แต่จะได้ร่วมหรือไม่ร่วมนั่นไม่เกี่ยว
นั่นอีกเรื่องหนึ่งผมอยากให้ตัดประเด็นเรื่อง 272แล้วอันเนี้ยมันจะจบเลยประเด็นปัญหาของบ้านเมืองจะไม่มีอะไรไม่มีสวิตช์ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ครับ
แล้วก็จะได้ไม่ต้องไปด่าว่ารัฐธรรมนูญนู่นนี่และก็ไม่ต้องไปกล่าวหาสวทั้งสิ้นถ้ามาจากการเลือกตั้งแล้วต้องการจะให้เป็นประชาธิปไตยแบบเต็มๆเพราะนั้นอย่ารังเกียจรังงอนแล้วร่วมกันโหวตแม้แต่ก้าวไกลขณะนี้ถ้าผมคิดว่าขอโทษถ้าผมยืนอยู่ตรงนั้น ผมอยากจะสนับสนุนให้เขาโหวตเพราะขณะนี้ทุกคนเนี่ยเขาไม่ใช่เผด็จการ
ครับ
ทุกคนไม่ได้ถือปืนเข้ามา ทุกคนมาจากการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นมีศักดิ์มีสีเท่ากับก้าวไกลมีศักดิ์มีสีเท่ากับเพื่อไทยเท่ากับรวมไทยสร้างชาติทุกพรรคมีศักดิ์มีสีเท่ากันหมด เพราะฉะนั้นผมจึงอยากให้โหวตให้แก่กันและกันว่าเป็นสัญลักษณ์แต่ไม่คำว่าเป็นสัญลักษณ์ของประชาธิปไตยและ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นรัฐบาลร่วมกัน แต่ทุกวันที่มันแบ่งฝักแบ่งฝ่าย อะไรต่อมีอะไรและไม่ยอมโหวตให้แก่กันคุณวราวิทย์ว่าติดตรงไหนมั้ง
มาโหวตแล้วมันไม่ได้อะไรอาจารย์
ติดเพราะว่าฉันอยากได้เป็น
ฟรีโหวตสำหรับการเมืองไทยมันไม่มี
แย่งอำนาจกันแล้วก็โทษผมพูดแรงๆไปหน่อยโยนขี้ให้สว โยนขี้ให้สวทั้งที่พวกคุณ แย่งอำนาจกันเองอยากเป็นเองนะฮะแล้วพอไม่ได้ดังใจก็ทำไปโกรธเคืองหงุดหงิดแท้ที่จริงควรตัดความโกรธความเคืองแล้วก็เอาเรื่องของประเทศเอาประชาธิปไตย
สว ก็เหมือนกับตอนที่312เขาแพ็กการโหวตคุณพิธารอบแรกถ้า สมมติภูมิใจไทยอะไรโหวตให้เนี่ยนะมันก็จบละแต่ตอนนี้ไม่ได้มีใครไปโทษภูมิใจไทยที่ไม่โหวตให้แต่ไปโทษสว ซึ่งอาจารย์โหวตให้1ใน13เสียงมันก็ไม่พอสุดท้ายหลังจากที่อาจารย์โหวตไปแล้วมีผลกระทบอะไรกับชีวิตอาจารย์ไหมครับเห็นบางคนก็ว่าโอ้ถูกข่มขู่ถูกนั่นถูกนี่หลังจากโหวตให้คุณพิธาสำหรับอาจารย์เป็นยังไงครับ
ผมว่าผมไม่มีใครมาข่มขู่นะ ในสายตาประชาชนอาจจะมีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแม้แต่ในเพื่อนสวด้วยกันก็เหมือนกัน แรกๆก็อาจจะมีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเฮ้ยทำไมไม่โหวตตามกันอะไรเงี้ยแต่วันเวลาที่มันผ่านมา10 วัน20 วัน15 วันจนกระทั่งบัดนี้ ทุกคนก็เข้าใจและบรรยากาศก็ดี
ไม่มีใครมากดดันทำไมอาจารย์วันชัยไปโหวตให้คุณพิธา
ไม่มี นะฮะ
ส่วนคนอื่นนะที่อาจารย์
คนอื่นผมว่ามันก็เป็นเอกสิทธิ์ของเขานะก่อนที่จะโหวตเขาอาจจะถูกกดดันจากสภาพแวดล้อมก็เพื่อนฝูงด้วยกันน่ะ
ครับ
อยู่ด้วยกัน 200-300 คนน่ะมันก็อาจจะด้วยวิธีการจากสภาพแวดล้อมอย่างหนึ่งอย่างใดก็ตามน่ะแต่ เมื่อเราตัดสินใจแล้วเราทำแล้วเราก็รับผิดชอบในตัวเราอะไรจะเกิดก็ต้องยอมรับ
ผมว่าเขาไม่กล้ายุ่งกับอาจารย์
ไม่แต่ผมประกาศอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นแล้วนะคุณวราวิทย์คงจะ
โหวตให้เสียงข้างมากใช่
ใครได้เสียงข้างมากสววันชัยสอนสิริโหวตให้แล้วผมจะมากลับลำได้ไง